สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับกี้อีกแล้วนะคะ ใน Cookie Wifey In Command นะคะ วันนี้ก็ออกนอกสถานที่กันนิดนึงนะคือจริงๆก็ไม่ได้แบบไปไหนไกลนะ ก็คืออยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะคะ ทุกคนแอบยืมสถานที่เขาถ่ายรูปนิดนึงอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่
ใช่ไม่ได้ไปไหนเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าซื้อออนไลน์ซื้อนู่นซื้อนี่ของกินออนไลน์เยอะมากนะคะทุกคนแล้วกี้ก็ได้ overcome นะคะ ขนมยี่ห้อ Paul and Kate นะคะ ซึ่งขนมเนี้ยเป็นขนมที่ เจ้าของก็คือพี่แคตตี้ใช่ไหมนี่ก็เลยแบบแต่งตัวใส่ชุด Flat2112 มานิดนึงเดี๋ยวจะอวด โอเคนะ
สายอะไรสายอะไร
อันนี้เขา free size นะคะไม่ว่าจะผู้หญิงไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรก็ใส่ได้นะทุกคนคือชุดน่ารักมากๆจริงๆ เดี๋ยว ให้ดูชุดเต็มๆแล้วกันเนาะคือตอนนี้คือนั่งอยู่จัดสถานที่ไปแล้วนะคะ ก็กี้ก็ได้สั่งซื้อขนมจากพี่จากร้านPaul and Kate มานะคะ เป็นขนมเมอแรงนะคะ
คล้ายๆบูมแมลงปะ
น่าจะเป็นเพื่อนกันเนาะเมอแรงกับบูมเมอแรงก็น่าจะคล้ายๆแบบคล้ายๆเหมือนกันใช่ไหมหนึ่งเนาะก็คือเขาอะออกมาทั้งหมด4รสนะคะ เป็นยี่ห้อ Paul and Kate จ้า นี่ค่ะกี้ก็เลยเหมามาเลยนะคะ ทั้ง4รสเลยนะคะทุกคน ห่อสีชมพูนี่นะคะ ก็เป็นยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อห่อสีชมพูเนี่ยนะคะ ก็เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ส่วน สีนี้นะคะ ทุกคนเป็น mixed nut นะคะ แล้วก็สีน้ำตาล caramel nut ก็สีดำนะคะนี่จะเป็นรสทรัฟเฟิลนะคะ ซึ่งกี้ก็คือเป็นแฟนของแบบทรัฟเฟิลอยู่แล้ว ก็คือชอบกันอยู่แล้วเนาะ
ส่วนตัว
ทรัฟเฟิล
ไม่ค่อยชอบนะ
ก็คือได้โอกาสดีก็คือเขาบอกว่าเพิ่งออก ขนมออกใหม่นะคะ แล้วคือราคากี้เช็คแล้วก็คือไม่แพงเลยทุกคน 79 บาท ถุงละ 79 บาท แล้วเป็นขนมคลีนด้วย กี้ก็เลยแบบซื้อมารีวิวเผื่อใครที่แบบอยากจะซื้ออะไรอย่างงี้เนาะกี้ก็จะเป็นแบบว่ารีวิวให้ดูก่อนนะคะทุกคนก็กี้ก็เลยเหมามาทั้งหมด 4 อันนะคะ ก่อนจะไปแกะถุงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey In Command ด้วยนะคะ มาเรามาแกะคลิปของพี่แคตตี้มาแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจะกินให้อร่อยอ่ะก็คือเหมือนแบบว่าเทรวมกัน แต่ทีนี้เรามาชิมกันทีละรสก่อนเลย เริ่มจากรสสตรอเบอรี่นะคะ โอเค
อ่ะ
แกะเลยค่ะ นี่ ขอดมก่อน เฮ้ยข้างในสีน่ารักมาก ข้างในสีน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ค่ะสีชมพู ไม่ให้กินเราได้กินก่อน เราจะเริ่มชิมเลยนะทุกคน มันละลายในปากไปเลยอะ คือแบบละลายเข้าไปเลยอะหายปรึ๊บไปในปากเลยอะ อันนี้อร่อยทุกคน กี่แคลอรี่อะ ให้พลังงาน อร่อยอร่อยอร่อย ให้พลังงาน130กิโลแคลอรี่นะคะนี่ เฮ้ยอร่อยคือละลายเข้าไปในปากเลยเนาะขนมเนี้ย
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนเท
อะไรที่มันเหนียวเหนียวอ่ะที่เหนียวคืออะไรอ่ะ
เป็นเนื้อสตรอเบอรี่ไง เนื้อสตรอเบอรี่ที่เหนียวเหนียวอันนี้อร่อยผ่านไหมคะ
อืม ได้อยู่ได้อยู่
กินเพลินๆแบบหายไปแบบเกือบ10 ชิ้นแล้วอ่ะไม่ รสต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นรส caramel nut meringue นะคะนี่เป็นห่อสีน้ำตาลอันนี้จะให้พลังงาน170กิโลแคลอรี่หนึ่งอยากกินหมดเดี๋ยวต้องไปถ่าย footage ด้วย
ห่วงมากเลยทุกคน
นี่ ไม่ให้กูอยากจะกินก็เข้ามาในกล่อง
ไม่
แม่อุ้ย อุ้ยหอมหอมคาราเมลสีสวยด้วยทุกคนนี่
สวยทุกสีเลยนะ
สวยทุกสีชาดาอุ้ย
เฮ้ยมันติดกันเยอะมันนี่มันนะจะถือให้
ชา ดานี่ เป็นสีแบบนี้นะคะ
เป็นไง
อร่อยทุกคนคาราเมลแบบแน่นมาก
เนี่ยคือที่ซื้อมาทุกรสก็คืออยากจะมาชิมแหละว่าแบบรสไหนเราชอบไม่ชอบอะไรแต่จริงๆเท่าที่กินมาอร่อยทุกรสนะแต่เพิ่งกินมาสองรสนะทุกคนเหลืออีกสองรส
นี่นะทุกคน
ผ่านไหม
มันคุกกี้
สองรสสุดท้ายนะคะทุกคนเอาเป็นรส Mix Nut ก่อนละกัน
อ่ะแกะ
นะ Mix Nut นะคะ กลิ่นเหมือนปลาเลยอะ <laughs> ความรู้สึกแรก ชา ดา ดีค่ะ
สีก็จะอ่อนกว่าตัวคาราเมลนะคะทุกคน
กินสองชิ้นพร้อมกันเลยเหรอ
อร่อยอร่อยอันนี้มีความเป็นถั่วเหมือนแบบเหมือนกินไอติมแบบไอติมถั่วนึกออกปะไอติมแบบแอลมอนด์อย่างเงี้ย
อร่อยทุกอัน ไอติมถั่ว ไต้หวันน่ะเหรอ
ไม่รู้อะ แต่อร่อยลองชิมดู
มาไหนขอชิมสิ
ขนมอร่อยทุกอันอ่ะ
อืม
อร่อยนะ
อืมอันนี้อร่อย
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะตัวนี้
อันนี้ผู้ชายน่าจะชอบ
อันนี้ผู้ชายน่าจะชอบนะคะสาวๆคนไหนนะคะที่แบบว่าอยากซื้อให้คุณผู้ชายกินก็ลองซื้อรสนี้ได้นะผู้ชายชอบ
อร่อย มีถั่วอะไรบ้างอ่ะ รู้ไหม
เขาบอกว่ามี
White มี corn flour cashew nut แอลมอนด์นี่ไงมีแอลมอนด์
มีแมคคาไหมแมคคาไม่มี
แมคคาเดเมียไม่มีนะเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่ามีแมคคาเดเมีย
โอเค
ก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ดูตรงหน้าถุงได้นะทุกคนไม่อยากลง detail แค่จะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
รสสุดท้ายนะคะอันนี้คือรสทรัฟเฟิลนะคะจะเป็นแบบห่อสีดำๆนิดนึงนะมาเรามาแกะกันเลยดีกว่า
อืมอันนี้อร่อย
คือชอบความที่มันแบบละลายในปากอะ
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
79 บาท สั่งมาจากร้าน Flat2112 เลยใน Shopee
อืม
ดมก่อน ไม่ค่อยมีกลิ่นทรัฟเฟิลเท่าไหร่นะ แต่เราลองชิมก่อนเนาะว่ารสทรัฟเฟิลมันออกอยู่หรือเปล่า นี่นะคะก่อนจะกินนะคะนี่ค่ะจะเป็นสีแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงนะทุกคนได้ยินไหม
หืม
อะไร
รสทรัฟเฟิลแน่นมาก อร่อยทุกคนมันมีความแบบความรู้สึกเหมือนแบบเป็นนมนมป่ะแต่เขาบอกว่ามันไม่มีนมป่ะ เออ มีความแบบนมนมทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลอะไรเงี้ยอร่อยทุกคนกรุบกรุบกรอบกรอบ
ดูกินดิ
ไม่ส่งหัวอ่ะอร่อย
ไหนขอดมหน่อย
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยสุด
แบบใช่ไหมทรัฟเฟิลอร่อยสุดเนาะ โดยรวมๆแล้วให้คะแนนเท่าไหร่คะเผื่อเพื่อนๆทางบ้านอยากรู้
เต็ม
คนดู
ไม่รู้จะหักอะไรอ่ะ
เออไม่รู้จะหักอะไรเลยใช่ไหม เราให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเอาไป10แล้วกัน
เอ้ยได้10เลยนะคะนี่ขนมพอ <laughs> 10เต็ม20แล้วค่ะ
เต็ม 20นะ ล้อเล่น
เขาบอกว่าจะกินให้อร่อยนะคะต้องใส่เทรวมกันนะคะ นี่เราก็เตรียมถ้วยมาแล้ว
มา เป่าก่อน
ต้องใส่เทรวมกันนะถึงจะกินอร่อยอันนี้ก็ใส่ไป ถึงจะอร่อย นี่
เขย่า
ก็เดี๋ยวจะปิด vlog เพียงแค่นี้นะคะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Cookie Wifey In Command ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ในการสั่งซื้อเดี๋ยวกี้จะติดเอาไว้ข้างล่างนะคะติดฟันอย่าใช้อย่าเข้ามาใกล้ <laughs> ติดฟันติดฟันขนมเต็ม10ให้10นะคะเมอแรงแล้วก็ราคาดีมากๆถุงละ79 บาทยี่ซื้อจากใน Shopee นะคะในร้าน Flat2112 เลยนะคะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะคะก็ เนี่ยสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะแล้วอยากซื้อก็ ไม่รู้ว่ากี้ป้ายยาแบบอะไรยังไงหรือเปล่านะก็ ยังไงอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะกินไปไปหาที่กินขนมต่อเหรอ
ไม่รู้
ไปเหรอ